ก๊อต อิทธิพัทธ์ มอบดอกไม้ให้กับแฟนสาวจ้า เรามาดูความเขินอายของพระเอกหนุ่มนะคะ
เอาไปก็ได้เขินอ่ะไม่เคยให้ดอกไม้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี่มองนี่ก่อนอ่ะให้ เร็ว อะไรนี่ซื้อดอกไม้มาฝาก นี่เมื่อกี้ฝากพี่แม็ก
อาการเขินอายน่ารักมากๆเลยค่ะหนุ่มก๊อต
ชอบไหมชอบไหม
เป็นคู่รักที่แฟนคลับและทีมงานลุ้นในความรักและความน่ารักของทั้งสองเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ